สวัสดีครับ
ตัวเลย
ได้ครับผม
ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพวกเรามา
ครับขอโทษขอโทษขอโทษครับ
โอ้ยครับ ไม่มีอะไร
ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากนักแสดงซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงครับผม
ครับผมผมซีเดชาติครับ
ผมคีนสุวิจักรครับผม
ค่ะวันนี้มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดปีที่ยี่สิบนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
ครับดีใจครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับตอนแรกเดินลงบันไดเลื่อนมาเราแบบเห็นในคลิปไงเราไม่เคยเดินลงเออวันนี้ได้เดินลงแล้ว ก็เชียร์โคตรเท่อะไรเงี้ย
โอ้ย
เราเราเราไม่เราเห็นในคลิปไง
เออ
แล้วโอ้เยี่ยโคตรเท่เลยพี่
แล้วยังไงครับทีมเท่เท่ไหมพี่เท่ไหม
เท่ เท่ครับก็คือตื่นเต้นมากที่แบบว่ามาร่วมงานเดินพรมแดงของคมชัดลึกครั้งที่ ยี่สิบ นี้แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
เออ
มีคนเยอะมากเลยตอนเดินลงมาแอบเกรงเล็กน้อยเพราะแบบว่ามองไปทางไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ผ่านมาด้วยดีครับผม
เพราะว่าพี่เขาเท่
ครับ
พอพี่เอาเท่เอามองพี่เขาอย่างเดียวเลยแบบเฮ้ยคนนี้มันหล่อขนาดแบบว่าเดินลงมายังแบบหล่อลากดินขนาดนี้แล้ว
ไม่ ครับแต่จริงๆอะตื่นเต้นฮะเพราะว่าคนเยอะมากแบบลงมาแบบกรี๊ดกระหน่ำเลยไม่รู้กรี๊ดใครฮะ
ตอนนี้แหละนี่เราสองคนนี่แหละ
จริงเหรอโอ้
อ๋อ
เราสองคนเรา
ขอบคุณครับ ไม่รู้อาจจะกรี๊ดด้านหลังก็ได้ฮะด้านหลังเป็นไลแคนฮะ
อ่า เออ
ถ้าเข้ามาชิงด้วยเออ
เรามาเราเป็นเราไว้ก่อนเราเป็นเราไว้ก่อน
เออ ครับขอบคุณที่กรี๊ดให้นะฮะไม่รู้กรี๊ดให้ผมหรือเปล่า
โอ้
อ่ะอันนี้เราเราสองคนมาด้วยในซีรีส์แค่ที่แกง
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกำลังหวานเลยนี่ตอนเนี้ย้
ได
หวานหวานละมุนฮะกำลังหวานละมุน
ตอนนี้ก็ ใช่เพราะตอนนี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วก็เป็นแฟนกันแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับอ่ะแฟนๆเขาว่า ในแฮชแท็กเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อในแฮชแท็กเราก็ดูแบบแฟนๆดูดู happy ดูสนุกแล้วก็แบบว่าดูดูดู
ครับผม แฟนๆแบบก็ชมว่าหวาน
หวานแล้วดูแล้วดูมีความสุขจังเลยน่ารักจังเลยฟินอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเราก็ตุ้มตุ้มนะฮะ
เออ
เราเห็นเราก็แบบว่า
แฟนๆเขาบอกว่าแบบจบบริบูรณ์แล้วนะเขากลัวว่าจะขมละ
เออ
อ๋อ
เขาให้จบตรงนี้ละ
ใช่เห็นอยู่
บอกว่าไม่เป็นไรครับถึงแม้มีขมก็ต้องมีหวานปลายไหมอะไรอย่างเงี้ย
นี่
เออ
แปลว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันจะแบบทำให้แบบมีความแบบเปลี่ยนไป
อ่ะไม่รู้รอดูกันต่อดีกว่า
อ่ะไม่รู้ ตกลงใช่หรือไม่รู้
ไม่ได้เดี๋ยวหลุด spoil ฮะ
ใช่ครับยิ่งหลุดง่ายๆอยู่
อ่าแต่แบบแฟนๆก็ต้องติดตามเนาะ
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้แบบว่าเราสองคนเนี่ยแบบว่าได้ไปงานด้วยกันบ่อยๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
โอ้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยตื่นเต้นละเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเริ่มเริ่มพอเป็นงานละเริ่มแบบว่าพอเข้าใจใช่
ครับ ใช่ก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มพัฒนามากขึ้น
นี่แล้วเราเท่ด้วยวันนี้เราเท่
อ่าใช่ ครับ
เราเท่ครับเราเท่ ชมเขาเยอะๆนะครับแฮชแท็กวันนี้คือ พี่ซีคนเท่อ่า
ครับเดี๋ยววันนี้ไปตามดูใน TikTok ฮะ
อ่าไปรอเลย
เจอเราหรือเปล่าเจอตัวเองหรือเปล่า
อ่ารอเลย
ชอบไปนอนดูเล่นฮะ พอออกงานแล้วเจอตัวเองใน TikTok แล้วมียิ้ม มีอารมณ์ดีใช่
เตรียมเนาะเตรียมแล้วเราเราเราเตรียมแล้วนะเราเตรียม
เออ
เตรียมเตรียมดูเขาเลยครับพี่ซีคนเท่
รอแล้ว อ่าอันนี้ล่าสุดเราเพิ่งกลับมาจาก outing เป็นยังไง
อ
ครับผม
บ้างครับ
่า enjoy ครับ เป็นครั้งแรกครับผม ก็จริงๆไม่ได้ไม่ได้สร้างตำนานอะไรมากฮะ เพราะว่าเราก็ยังเป็นตัวเล็กอยู่อะไรเงี้ย ใช่ เราแบบขอเริ่มเก็บประสบการณ์ดีกว่า ใช่ เดี๋ยวเราเราไปเฉิดฉายทีเดียว
อ่า
อ่า แต่ว่าจริงๆก็ enjoy ฮะ ได้ไปทำความรู้จักเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับผม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็ นั่งคุมครับนั่งดูเขาจะกลัวเขาจะแบบ ไปตอนไหนผมก็นั่งดูดูเพื่อนๆดูทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็สนุกดีครับทุกคนดู enjoy กับงานปาร์ตี้
เราจะเห็นเห็นในคลิปนะพี่เตถ่ายนะ
อันนั้นเขาเรียก
จริงก็คือจะ
เออ
เป็นช่วง
ล่วงก็ไม่ล่วงแต่ก็จะอยู่
นั่งหงอยมากในคลิปอะ
มันเป็นเรื่องมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราเราอะอยากเข้าไปนอนแล้วอะไรเงี้ยแต่คือเรากลัวผี เราคือเรารอซีว่าแบบเอ้ยซีเมื่อไหร่จะกลับห้องเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ลองโทรเราก็ถามทุกคนที่อยู่นั้นไม่มีใครกลับเราเลย ไม่กลัวแล้วง่วงนอนแล้วก็กลับไปนอนก่อนเลย
เขาสนุกกันอยู่ไงตอนแรกตอนแรกก็บอกว่า
ใช่ใช่แบบ
เออ เดี๋ยวไปนอนกับเออน้องคนนี้นะ
อ่า
น้องบอกไม่ไม่ปาร์ตี้สรุป
น้องหลับไปก่อนแล้ว
เออน้องไปแล้ว
น้องคนนั้นชื่อน้องมิก
โอ้โหแกงที่อนามัยเหรอเรานอนเร็วอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออ
เรายังเด็กอยู่
โทรหามิกสายไม่เล่าแล้ว
อืม แต่ผมก็สนุกสนุกไงฮะ
ใช
ใช่แบบนานๆมีครั้งทีฮะ
่
เป็นการผ่อนคลาย
ใช่ครับ
ก็แบบถือว่าได้ไปรู้จักกับเพื่อนๆ
อ่า
อ่าใช่
แล้วก็
เพื่อนพี่พี่ใหม่
ใช่ใช่ครับ
น้องๆด้วยในค่าย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แบบมีใครที่แบบมีความคาดหมายไหมแบบก่อนหน้านี้เรารู้จักเขาเราก็ว่าเขาน่าจะแบบนี้เอ๊ะพอไปเอ๊ะไม่ใช่อย่างที่เราคิดมีไหม
ไม่ใช่อย่างที่เราคิดหรอ
พี่บุ๊ก
เกินคาดเกินคาด
อ่าใช่เจอ
พี่
เจอพี่บุ๊กฮะ
อ่าพี่บุ๊กยังไงบ้างครับอ่ะ
พี่บุ๊กอยู่ดีๆก็ไปเต้น
อ่า
เออแล้วแบบหวัดดีน้องซีอะไรเงี้ย เออ แบบอยู่ดี alert เฉยเลยแบบ เออตอนอยู่ในกองก็แบบ เออหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับน้องซี
เออใช่
เขาเขาเป็นพี่โชนคนเท่
เขาก็จะแบบ
เป็นพี่โชคนเท่
เขาก็จะแบบ introvert หน่อย เป็นมีความเป็นพี่ แต่ว่าวันนั้นคือเหมือนเขา alert ผิดปกติ เขาไปเต้น เดี๋ยวก็ไปนอนกับพื้นอะไรเงี้ย
ของผมก็คือ เล่นน้ำพี่ฟุกพี่บุ๊กเล่นเป็นบาสเป็นทีมบอลน้ำ พี่บุ๊กอยู่ดีคึกอะไรไม่รู้กำลังยิงพี่บุ๊กจับแป้นบิดแล้วก็ขำผมก็นั่งนั่งงงนั่งขำกันว่าเออพี่บุ๊กชอบชอบอะไรเงี้ย
ถือว่าแบบอ่ะเราก็ได้รู้อีกมุมหนึ่งของพี่บุ๊กเนาะว่าแบบอ่ะนอกจากเขาจะแบบนิ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ครับ
เฮฮาใช่ใช่
แล้วมีใครอีกไหมเต้ที่เราแบบ
มีใครอีกไหม
มีใครอีกไหม
ที่สุดๆซีอึ้งเลโก้ไหม
ครับ ไม่อึ้งเคยเห็นแล้วเออ
ไม่เคยเห็นแล้วใช่ไหม
จริงเหรอเหมือน
ปกติ
เหมือนเรามาขายเขาเลยอ่ะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นทางของเขาเป็นแบบ
เออ
ใช่เลยตรงนี้
ใช่
ก็เหมือน เออเออช่างมันเถอะฮะช่างมันเถอะ
<laughs>
ก็แบบปาร์ตี้อะเนาะเต้นเต้น
เออปาร์ตี้
ใช่ก็
เขาก็เป็น
ฮะ
เต้นเต้นจอยจอยใช
สายนี้อยู่แล้ว
ครับค่รับ
แต่เราสองคนก็แบบอ่ะนิดหน่อยพอแบบมีตำนานนิด
นิดหน่อยพอพอจีบจีบใช่ที่เห็นผมขอแก้ข่าวที่เห็นพี่เตถ่ายมันกำลังช่วงพักอยู่เพิ่งแบบเพิ่งเต้นเสร็จแล้วก็มานั่งพักเหนื่อยอะไรเฉยแล้วว่ามันกัน
แก้ข่าว ผมแค่จะล่วงแล้ว
แต่แค่แค่ประคองไว้อยู่
อ๋อ
ใช
โอเค่ ก็คือถือว่าแบบเป็นปีที่แบบเราได้ลองไปนะแต่เวลาอาจจะน้อยไปนิดเนาะแบบ
อืม
ใช่วัน
นี้แค่แบบ
ใช่
เดียว
คืนเดียว
ใช่ แบบไปปุ๊บก็อีกวันก็กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เก็บไว้ปีหน้าเนาะ
ครับต้องรอดูปีหน้าว่ามันจะเยอะไหม
โอเคแล้วก็เราก็เนี่ยอ่ะเพิ่งล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงอีกเพลงนึงใช่
อ
อ๋อ๋ใช่
อ
ไหมที่
ครับ
ใช่ครับ
ซีรีส์
เป็นเพลงคู่ของเราเพลงแรกสองสองคนครับเพลงนี้ชื่อว่า
ครับผม พี่อยากแกงฮะ
จานครับผมอืม
มันเป็นยังไงครับเพลงนี้
เพลงเป็นเพลงน่ารัก
อาใช่ครับเป็นเพลงแบบที่ผม ซุ่มฝึกซ้อม
ใช่ครับ
มาสักพัก ใช่เพราะว่าผมไม่กล้าร้องเพลงให้คนอื่นฟังแต่ว่า
เขา
พอได้ไปออกงานมากขึ้นเราก็แบบเริ่มกล้าร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่เอ่อช่วงนั้นที่อัดเพลงก็คือแบบ เรายังเขินในการร้องเพลงอยู่เพราะเราไม่ค่อยร้องเพลงให้ใครฟัง แต่ว่าเราก็ฝึกกับคีนคีนก็สอนผมว่าเออท่อนนี้ร้องประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปเรียนมาบ้างก็แบบพออัดก็รู้สึกเออ
แต่เขาฝึกหนักมากเลยนะครับจริงๆฝึกหนักมาก
โอเค ครับผมครับ
ก็แบบว่า อะไรทำการบ้านอ่ะแบบ
อาใช่
ได้ได้เนื้อปุ๊บก็แบบว่านั่งลองร้องเลยแบบว่าร้องตลอดเวลามีช่วงหนึ่ง แบบ
เราเรากลัวเพลงมันออกมาไม่ดีครับใช่
ช่วงไหน เอ็ม วี อะครับโอ้โห เออเออเออไม่ใช่ไม่รู้ไม่ได้เห็นร้องกันทั้งวันเลยครับ
เออ
แต่ก็ถือว่าพอออกมาแล้วเนาะเราก็แบบนะถือว่าหายเหนื่อยเนาะคุ้มค่าที่เราแบบ
เออครับ
อ่าใช่แล้ว
ตั้งใจใช่ไหม
happy กับผลงานครับ
ติดใจไหมติดใจหรือยัง
เพลงอะติดใจเพลง
เออร้องเพลงเออร้องเพลงติดใจการร้องเพลงไหม
ก็เริ่มติดใจขึ้นใช่เริ่มแบบเอออยากรู้สึกว่าเอออยากร้องเริ่มเริ่มแบบ ปกติขึ้นเวทีก็จะแบบเออเขินๆในร้องแต่แบบคือแบบเริ่ม enjoy ใช่
เพราะว่าเขียนนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
ครับ
อา
สบายเรา
enjoy ครับผมก็ชอบ ผมชอบเพลงนี้มากครับเป็นเพลงที่ผมแบบว่า เกือบหลุดละเลย
ไอ้ไอ้
เอ้ย
ไอ้ไอ้รุ่นอะไร
มันเป็นเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ผมชอบในซีรีส์เรื่องนี้ครับใช่เพลง
อ่าโอเคก็แบบอ่ะถือว่าแบบก็ฝากแฟนๆเลยแล้วกันค่ะฝากทั้งซีรีส์เราเพลงแล้วก็งานที่จะมีหลังจากนี้ด้วย
ได้ครับ
ครับผม
ได้ครับ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องแค่ที่แกงด้วยครับผมแล้วก็เพลงพี่อยากแกงของพวกเราทั้งสองคนที่เพิ่งออกมาด้วยครับ
ครับผมก็อย่าลืมนะครับฝนตกอย่างงี้นะครับก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนครับดูแค่ที่แกงทุกวันอาทิตย์นะครับฝนชอบตกทุกวันอาทิตย์ด้วยใช่สองทุ่มครึ่งครับผม ก็จริงๆถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็รับชมพร้อมกันที่ YouTube GMMTV Official ครับ
พี่ซีคนที่ผู้มาพร้อมกับฝนนะครับผม
ครับ
อ่ะเติมครับบ้าน
ได้